มิเกล อาร์เตต้า กุนซือทีมอาร์เซนอลยืนยันเสียงแข็งว่า ตัดสินใจถูกที่ทุ่มเงินอย่างบ้าเลือดเป็นสถิติสโมสร 105 ล้านปอนด์คว้าดีแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด อาร์เตต้าโชว์ความบ้าเลือดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยการกล้าสู้ราคาค่าตัวที่เวสต์แฮมตั้งราคาขายไรซ์ดาวเตะคนสำคัญเอาไว้เกินกว่า 100 ล้านปอนด์และถึงวันนี้ซึ่งเดอะกันเนอร์มีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกปีนายใหญ่สเปนิชจึงประกาศกร้าวว่าเขาคิดไม่ผิดที่ทุ่มเงินก้อนมหาศาลเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมขุนค้อน มีเครื่องหมายคำถามมากมายและบางครั้งคุณต้องเอาชนะมันให้ได้ เพราะคุณต้องมองถึงทุกๆสถิติและทุกการเคลื่อนไหว เขาฉลาดที่จัดการกับเรื่องนี้ได้ อาร์เตต้าเอ่ยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม ผมรักการลงสนามของเขาเขาทำในสิ่งที่พิเศษ ผมรู้สึกได้ตอนที่เราดวลกับเขา ด้วยเหตุนี้ผมจึงบ้าเซ็นสัญญากับเขา คุณมีความรู้สึกถึงนักเตะและผมต้องการได้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของเรา เมื่อพวกเขาแปะป้ายราคามันไม่ง่ายเลยแต่เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ